สวัสดีนักศึกษาทุกคน ตอนนี้อยู่หน่วยที่เก้าแล้วนะคะ เหลืออีกแค่หน่วยเดียวเราจะปิดคอร์สวิชา ทักษะภาษาไทยเชิงวิชาชีพ อ่ะถ้าเกิดการบ้านเก่าๆ ใครยังไม่ส่งกรุณาเคลียร์ให้มันเสร็จด้วยนะ อ่ะมาเริ่มที่เรื่องการเขียนรายงานการปฏิบัติงานเชิงวิชาชีพ เอ่อ รูปร่างหน้าตาน่าจะเคยผ่านมาแล้ว เพราะว่าเราเคยฝึกงานมาแล้ว อืม ไม่รู้ว่าการฝึกงานเนี่ยมันน่าจะต้องมี มีสมุดที่ไว้เขียนว่าวันนี้ทำอะไรทำอะไรบ้างละมั้งเนาะ อ่ะ ทีนี้ การเขียนรายงานการปฏิบัติงานเนี่ยมันคือ การบันทึกร่องรอยหรือหลักฐานในการทำงานของเรา มันอาจจะเพื่อเตือนความจำหรือเอาไว้ใช้ติดต่อสื่อสารกันภายในหน่วยงาน หรือเอาไว้ เอาไว้รายงานการปฏิบัติงานของเราก็ได้ เอ่อ ก็ต้องเจอในทั้งการฝึกงานแล้วก็การประกอบอาชีพจริงๆ การฝึกงานผ่านมาแล้วก็น่าจะเคยเขียนกันมาแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูตามหนังสือไปก็แล้วกัน ตอนนี้อยู่ในหน้า สองร้อยสี่ สองศูนย์สี่ ข้อหนึ่งเลย ข้อหนึ่ง เจอข้อกาเลย ความหมายของรายงานการปฏิบัติงาน อ่ะ มันก็คือการเสนอผลการปฏิบัติงานของเรานั่นเอง พูดง่ายๆ เอาไปกาในข้อหนึ่ง ต่อไป ข้อสอง อันนี้ก็กาในข้อสองได้ อ่ะ ข้อสองเขาบอกว่าประโยชน์และความสำคัญของการเขียนรายงานการปฏิบัติงานเนี่ย ในนี้มีอยู่แปดข้อ อ่ะ แต่ในข้อสองมันถามแล้วว่าอันที่มันไม่เกี่ยวข้องก็คือการลดความขัดแย้งและความซ้ำซ้อนในหน้าที่หรือในการทำงาน อันนี้ไม่เกี่ยวกับการเขียนรายงานการปฏิบัติงานนะ ถ้าลดความขัดแย้ง ลดความซ้ำซ้อนได้ก็ น่าจะเป็นแผนในการเขียนโครงการซะมากกว่านะ อ่ะ ต่อไปไปไวๆเลย เอ่อ หัวข้อที่สาม สามารถกาข้อหกได้ หนูสามารถไปกาในข้อหกได้ ประเภทของการรายงานการปฏิบัติงานในนี้มีอยู่สองประเภท คือเป็นแบบธรรมดาแล้วก็แบบพิเศษ ถ้าแบบธรรมดามันก็เป็นการรายงานตามระยะเวลาที่ถูกกำหนดไว้อย่างสม่ำเสมอ นะ มันอาจจะเป็นรายชั่วโมง รายวัน รายสัปดาห์ หรือเป็นรายปี อ่า นะ แต่ถ้าเกิดเป็นรายงานพิเศษ มันจัดทำขึ้นเป็นครั้งเป็นคราวตามโอกาสหรือตามความต้องการหรือตามความจำเป็น เออ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงรายละเอียดที่เราจะสามารถวิเคราะห์อดีต เอ่อ อดีตและปัจจุบันได้ หรือ หรือเพื่อเป็นการ ดูปัจจุบันเพื่อเป็นการกำหนดการปฏิบัติงานในอนาคต เช่นพวกรายงานพวกสำรวจความคิดเห็นหรือรายงานผลการดำเนินงานประจำปี หนูก็ไปดูในข้อหกว่า เอ๊ะ แบบไหนมันจะเป็นแบบพิเศษได้บ้างนะ อ่ะ ต่อไปหัวข้อที่สี่ หัวข้อที่สี่มาดูลักษณะของรายงานการปฏิบัติงาน อัน อันแรก อันแรกเป็นรายงานเหตุการณ์ ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง มันอาจจะเกิดขึ้นด้วยอุบัติเหตุ หรือเป็นพวกที่เกิดความเสียหายอ่ะ เออ เป็นพวกอุบัติเหตุในโรงงาน เครื่องจักรเสีย การทำงานล่าช้า การใช้จ่ายสูง ผลผลิตต่ำ อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งถ้ารายงานเหตุการณ์อันนี้ไปแล้ว เออ มัน มันอาจจะเป็นการพัฒนาองค์กรต่อไปก็ได้นะจ๊ะ อ่ะ อีกอัน การรายงานความก้าวหน้า การรายงานความก้าวหน้า ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว รายงานความก้าวหน้า เออ รายงานแบบนี้มันจะช่วยให้คนที่ทำงานในส่วนอื่นๆน่ะ สามารถปรับเปลี่ยนแผนงานหรือวิธีการทำงานหรือกำลังคนได้ว่า เออ ความก้าวหน้ามันเป็นแบบนี้ แบบนี้ มาล่าช้าเกินไปหรือเปล่า มันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแผนในการทำงานไหม อ่ะ อีกอัน อันที่สาม รายงานความเป็นไปได้ รายงานความเป็นไปได้ มันหมายถึงหน่วยงานอาจจะมอบหมายให้ ให้บุคคลสักคนหนึ่งพิจารณาโครงการขึ้นมาใหม่ หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือเครื่องจักรใหม่ ว่าเออ เราจะต้องพิจารณาว่าความเป็นไปได้ในการจัดหาสิ่งเหล่านี้มันเป็นยังไง ก็เขียนรายงานขึ้นมาเพื่อแสดงหลักฐานว่าเออ มันทำได้ หรือมันทำไม่ได้นะ อีกอันนึง รายงานการทดลอง อืม เหมือนเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์เลยหรือเปล่า เออ ก็น่าจะใช่ เพราะว่ามันต้องอะไร บอกจุดประสงค์ บอกวิธีการ กระบวนการ ระบุผลการทดลอง สรุปผล อืม เหมือน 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 เหมือนทำชิ้นงานขึ้นมาไหม แล้วก็ทดสอบว่า เออ มันแข็งแกร่ง มัน มันเหมาะที่จะเอาไปทำงานต่อยอดออกไปได้หรือเปล่า แบบเนี้ย เหมือน เหมือน เหมือนเป็นสมมติ เป็นโรงงานทำอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็จะต้องได้รับการทดลองว่า เออ ถ้าวัตถุดิบแบบนี้แบบนี้มันทำให้ชิ้นงานเราคงทนมากขึ้น หรือถ้าวัตถุดิบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันทำให้ยืดอายุการใช้งานของชิ้นงานอันนี้มากขึ้น มันก็ต้องถูกทดลองมาแล้วว่ามันใช้ได้จริง อีกอันนึงรายงานการทำงานภาคสนาม หมายความว่าเราออกไปนอกสถานที่อาจจะไปสำรวจพื้นที่ไปศึกษาดูงานไปหาที่ตั้งโรงงาน อะไรก็ตามที่ออกนอกออกนอกสถานที่ของเราอ่ะ เออ ก็ทำรายงาน ก็อันนี้เรียกว่าเป็นรายงานภาคสนาม อ่ะ อันนี้มันก็ไม่ได้เป็นหลักใหญ่ใจความอะไรมากมาย แต่แค่เป็นลักษณะคร่าวๆว่า เออ เวลาเขาจะเขียนรายงานการปฏิบัติงานเนี่ย เขาเขียนกันไปในรูปร่าง อ่า แนวไหน อ่า ทีนี้อันต่อไป หัวข้อที่ห้า คุณจะไปตอบคำถามข้อเก้าได้ คือการใช้ภาษาในการเขียนรายงานการปฏิบัติงาน มีอยู่ประมาณนี้ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับความไพเราะสละสลวย เพราะเราไม่ได้แต่งกลอน เราไม่ได้แต่งนวนิยาย เราไม่ได้แต่งเพื่อโน้มน้าวใจ แต่เราเขียนขึ้นมาที่จะแสดงให้เห็นข้อเท็จจริงในเรื่องของการทำงาน ภาษามันก็จะต้องเป็นทางการตรงไปตรงมาเข้าใจง่าย ประมาณนี้ไม่เกี่ยวกับความไพเราะหรือถ้อยคำสละสลวย ทีนี้จะบอกว่า เอ๊ะ ถ้อยคำคงเส้นคงวาหมายความว่ายังไง เช่น คุณจะใช้คำว่าสัปดาห์ ก็จะเป็นสัปดาห์ทั้งรายงาน แต่ถ้าใช้คำว่าอาทิตย์ ก็จะเป็นอาทิตย์ทั้งรายงาน หรือจะใช้คำว่าค่าจ้าง ก็ค่าจ้างทั้งหมด จะใช้คำว่าเงินเดือน ก็เงินเดือนทั้งหมด อันนี้เรียกว่ามันเป็นความคงเส้นคงวาหรือความสม่ำเสมอในการใช้คำ เออ นะ อ่ะ อันต่อไป อันต่อไป อุ๊ย ตอบคำถามได้อีกสองข้อในหัวข้อในหน่วยที่หก หัวข้อในหน่วยที่หก เอ่อ รูปแบบการเขียนรายงานการปฏิบัติงานส่วนใหญ่จะเขียนกันในรูปแบบสั้นๆ มันมีสองรูปแบบคือแบบสั้นกับแบบยาว เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะ อ่ะ การเขียนรายงานแบบสั้น ตอบคำถามข้อสามได้เลย เออ การเขียนรายงานแบบสั้นมันก็มือก็มันก็คือการเขียนเอกสารเพื่อให้ข้อมูลเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร จุดประสงค์ของมัน หนึ่ง เขียนเพื่อให้ทราบกับ สอง เขียนเพื่อให้เป็นการประกอบการตัดสินใจ เอาไปกาข้อสามนะจ๊ะ ข้อสี่กาได้อีกข้อหนึ่ง ในการเขียนรายงานไม่ว่าจะเป็นแบบสั้นแบบยาว เราไม่ควรใส่ความรู้สึกหรือใส่ความคิดเห็นของเราลงไป ถ้าเกิดใส่ใส่ความคิดเห็นใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไปบางทีมันทำให้งานน่ะผิดเพี้ยน บางทีเรารู้สึกไม่โอเค เรารู้สึกไม่ชอบ ก็ใส่ความคิดเห็นที่มันไม่ดีลงไป ข้อมูลที่ได้มันก็ผิดเพี้ยนไปแล้ว ถูกต้องไหมอ่ะ ทีนี้ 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 อ่ะ ลักษณะ ลักษณะของมันก็ไปเลื่อนดูเอา แต่ทีนี้มาดูอันนี้เลย มาดู มาดู มาดูตัวอย่าง ต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหรือแบบฟอร์มอะไรที่เอามาให้ดูในชีวิตจริงอ่ะ มันจะไม่เหมือนหนังสือเป๊ะๆหรอก เพราะว่าแบบฟอร์มแต่ละอย่างอ่ะ มันมีลักษณะคล้ายกันก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกันไปซะหมด มันขึ้นอยู่กับว่าสถานที่หน่วยงาน โรงงานของเรา บริษัทของเรา มีแบบฟอร์มรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร อ่ะ อย่างแรกเป็นรายงานการปฏิบัติงานประจำวัน วันเดือนปีเวลาวันนี้ทำอะไรบ้าง คนมอบหมายคือใคร จำนวนชิ้นงานที่ได้เป็นยังไงบ้าง หมายเหตุ หมายเหตุคืออะไรที่มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาด หรืออะไรที่มันจะช่วยบอกช่วยเตือนว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ คือหมายเหตุคือจะใส่ในกรณีที่มันไม่ปกติ เออ ถ้าเขามีหมายเหตุคือใส่ในกรณีที่มันไม่ปกตินะจ๊ะ อ่ะ อันต่อไป การรายงานการปฏิบัติงานแบบที่สอง อันนี้รายงานเกี่ยวกับปัญหาปัญหาที่มันเกิดขึ้น วันนี้เกิดปัญหาอะไร แล้วคุณแก้ปัญหามันยังไง เออ บางที่ให้เขียนรายงานที่ปัญหาและวิธีการแก้ ก็แล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเจอแบบไหน อ่ะ อีกอันนึง แบบที่สาม เป็นการรายงานการปฏิบัติงานที่เป็นวิธีการ วิธีการ อาจจะเป็นการซ่อม การเปลี่ยน การบำรุงดูแลรักษา เช่น การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถกระบะนิสสันนาวาร่า รายการทำอะไรบ้าง ตรวจเช็คเลขไมล์ เบิกอุปกรณ์ นำรถขึ้นแท่นล็อกล้อ อะไรก็ว่าไป รายการ โอ้โห ไปแกะ ไปแกะ โทรศัพท์เนาะ อ่ะ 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 ย้อนกลับมา ย้อนกลับมา รายการวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างอะ ก็รายงานไป ปัญหาที่พบ เจอไหม เออ รูระบายน้ำมันเครื่องมันอุดตันนะ แบบนี้ อีกอันนึง ก็เป็นการรายงานคล้ายๆ คล้ายๆกับ กับการ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้เป็นการทำตัวอักษรไฟวิ่ง ขนาด แปดคูณแปด ใช้อะไรบ้าง เออ ขั้นตอนทำงานเป็นยังไง คุณค่าที่ได้รับ ได้รับอะไรจากสิ่งนี้นะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยสิบสอง รูปร่างหน้าตาอันนี้ รูปร่างหน้าตาแปลกๆ เพราะอันนี้เป็นบันทึกข้อความ บางที่ให้ทำเป็นบันทึกข้อความอย่างที่เคยบอกไป ถ้ามันเป็นบันทึกข้อความในหน่วยงานราชการมันจะมีตาครุฑอยู่ตรงมุมตรงนี้เนี่ยเนี่ย ตาครุฑมันจะอยู่ตรงข้างบนคำว่าถึง แต่อันนี้ อันนี้ไม่มีตาครุฑ เพราะว่ามันเป็นของบริษัทนะบันทึกข้อความถึงใครจากใครเรื่องอะไรการสืบราคาเครื่องฟอกอากาศ สิ่งที่ส่งมาด้วย ก็เป็นแคตตาล็อกเครื่องฟอกอากาศจำนวนห้าเล่ม อ๋อ อันนี้ให้ไปสำรวจราคามาว่าเครื่องฟอกอากาศแต่ละที่อ่ะ มันมีราคาเท่าไหร่เห็นปะ ระยะเวลารับประกันราคายี่ห้อคุณสมบัติเพิ่มเติม แล้วเขาก็แนบไอ้แคตตาล็อกเครื่องเครื่องฟอกอากาศมาอีกห้าเล่มมาให้ดู ก็เป็นแบบนี้ หรืออีกอันหนึ่ง เป็นรายงานง่ายๆ เรียนท่านผู้อำนวยการตามที่สั่งการไปแบบนี้แบบนี้ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานแบบนี้จบ แบบนี้ก็ได้ อันต่อไปคือการเขียนรายงานขนาดยาวของมันก็จะยาวจริงๆ เพราะบอกว่ามีความยาวเกินสิบหน้าขึ้นไป ทีนี้เอาไปตอบข้อห้าได้ เอาไปตอบในข้อห้า องค์ประกอบ มีอยู่สามส่วน ตอบไปเลย มีอยู่สามส่วน ปกเนี่ยนะ มีอยู่สามส่วนกาไปถูกแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้มาดู ไม่ ไม่ต้องไปดูไอ้ไส้ในมาแล้วกัน ไปดูที่รูปร่างหน้าตาเลยก็แล้วกันเป็นยังไง มันจะต้องประกอบไปด้วยหน้าปกนะ อันนี้เป็นรายงานประจำปีของหน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆ รายงานประจำปี หกสิบ โอ้ยโอ้ย ก็แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบปกยังไง อันนี้คงไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญอะไรมากมาย แต่สิ่งที่สำคัญมันน่าจะเป็นไส้ในของมัน เออ แต่ปก จะว่าปกไม่สำคัญ ถ้าปกไม่สวยคนก็ไม่อยากจะเปิดไปดูเนาะ อ่า อ่ะ ทีนี้ดูไส้ในของมัน ในหน้า สองร้อยสิบหก เอ่อ ส่วนประกอบของรายงานแบบยาว ในนี้ อัน อันนี้ อันนี้ อัน อันนี้ไม่ได้อยู่ในเล่มรายงานนะ หรือจะ จะอยู่ในเล่มรายงานก็ได้ มันไม่น่าจะเป็นปัญหา แต่อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นบันทึกข้อความที่เป็นเอกสารนำ บันทึกข้อความ บันทึกข้อความที่เป็นเอกสารนำว่า อ๋อ เรากำลังจะรายงานผลโครงการจิตอาสาแสงสว่างเพื่อน้อง สิ่งที่ส่งมาด้วยคือรายงานผลโครงการหนึ่งเล่ม อันนี้จะพูดถึงสาเหตุที่ ที่เขาจะต้องไปทำ และเขาก็บอก อ๋อ เนี่ย สาเหตุที่ไปทำเป็นแบบนี้ แล้วตอนนี้ทำเสร็จสิ้นแล้ว รายงานผลแบบนี้ หนึ่ง ผลอะไรก็อะไรก็ว่าไป แล้วก็มาเป็นเล่มโครงการ เล่มรายงาน แบบนี้ นะ มีปก มีสารบัญ มีกิจกรรมประกาศ มีบทคัดย่อ มีบทหนึ่ง บทสอง บทสาม บทสี่ บทห้า มีบรรณานุกรม มีภาคผนวก อันนี้เรียกว่าเป็นรายงานขนาดยาว แต่ว่าในหนังสือไม่ได้ ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาไส้ใน ที่มันเป็นรายละเอียดแต่ละอย่างเอามาให้เราดู แต่ก็ให้เราดูคร่าวๆไว้ว่า อ๋อ การเขียนรายงานการปฏิบัติงานเนี่ย ถ้าเขียนแบบสั้นมันเป็นแบบไหน ถ้าเขียนแบบยาวมันเป็นแบบไหน มันจำเป็นจะต้องมี มีห้าบทแบบนี้เลย แล้วแต่แต่ละบทเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ถ้าเกิดสมมติถ้ามันมีวิชาที่จะต้องไปทำรายงานห้าบทแบบนี้จริงๆ เราก็จะได้เห็นแล้วว่า อ๋อ บทนำคืออะไร พวกความเป็นมาวัตถุประสงค์ขอบเขตประโยชน์ที่คิดว่าจะได้รับจากการทำโครงการอันนี้ เอกสารที่เกี่ยวข้อง รายละเอียดของโครงการ แนวคิดการประเมิน เออ หรือวิธีการดำเนินการทำยังไงบ้าง ผลการประเมินโครงการ สรุปผลและอภิปราย มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ไหม มันบรรลุโครงการไหม นะ บรรณานุกรม ภาคผนวก บรรณานุกรม คือการเขียนอ้างอิงว่าเราไปสืบค้นข้อมูลที่จะทำโครงการอันเนี้ยมาจากไหนบ้าง ส่วนภาคผนวกอาจจะเป็นพวกภาพถ่ายโครงการ เออ อันนั้นเราเรียกว่าภาคผนวก ภาพแบบแบบเป็นพวกภาพถ่ายโครงการหรือรายละเอียดอื่นๆที่จะเสริมทำให้โครงการอันนี้มันสมบูรณ์มากขึ้น แต่มันไม่สามารถเอาไปใส่ในห้า ห้า ห้าบทอันนี้ได้ เออ อ่ะ ทีนี้ทำแบบฝึกหัดในหน้าหนึ่ง เออ สองร้อยยี่สิบ หน้าเดียวพอ ทำแค่กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมที่สองไม่ต้องไปทำมัน เราไม่ได้มีเวลามากพอนะจ๊ะ ข้อหนึ่ง คำตอบอยู่หน้าสองศูนย์สี่ ข้อสอง คำตอบก็คือรายงานการปฏิบัติงานเขียนได้สองรูปแบบ รูปแบบแรกคือหน้าสองศูนย์สี่ รูปแบบที่สองคือสองหนึ่งสาม ข้อสาม คำตอบอยู่หน้าสองศูนย์สี่ ข้อสี่ตอบสองศูนย์หก ส่วนข้อห้าเขาถามแล้วว่า ขณะที่เราออกไปทำงานนอกสถานที่และเพื่อนได้รับอุบัติเหตุเนี่ย เราจะเขียนรายงานเรื่องนี้ยังไง เราจะต้องเขียนเป็นรายงาน เหตุการณ์ เออ รายงานเหตุการณ์ว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็เป็นการรายงานเหตุการณ์ แล้วคุณก็ทำข้อกาในหน้า สองร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองร้อยยี่สิบสอง แล้วจะบอกว่าในหน้า สองร้อยยี่สิบ ถ้ามันเขียนไม่พอ อ๋อ มันเขียนไม่พออยู่แล้ว เขียนใส่กระดาษอะไรก็ได้ แล้วก็มาเสียบถ่ายรูปแล้วก็เสียบมันเก็บไว้ในหนังสือนะจ๊ะ งานเก่าๆอะไรยังไม่ส่ง ถ้ามันยังมีหัวข้อส่ง ส่งมาได้ตลอดเลยก่อนจะสอบปลายภาคนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้รบกวนเวลาแค่แป๊บเดียว สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคน